สวัสดีครับกับผมพลทหารกพลมเลกอง เป็นทหารใหม่ ประจำหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดครับ มาจากจังหวัดอุดรธานีครับ ก่อนก่อนมาก็เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่จังหวัดอุดรครับ ก็ ความรู้สึกที่จับได้ใบแดงก็รู้สึกผิดหวังครับตอนแรกเราก็หวังว่าจะเอาใบดำครับแต่ แต่ก็เตรียมใจมาแล้วครึ่งหนึ่งครับ วันแรกที่เข้ามาก็เป็นกังวลครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับ แต่พออยู่ๆไปเขาก็ให้ฝึก ให้ออกกำลังกายครับทุกเช้าทุกเย็นเลยครับตื่นตีห้ามานี่ให้พาวิ่งแล้วครับ พาวิ่งทำให้ร่างกายพัฒนาครับ ก็ ก็ขอขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาทุกท่านครับที่คอย ให้ความเมตตา ให้ความดูแลเรื่องสวัสดิการความเป็นอยู่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมพลทหารพิรยุทธ์ชมโทก เป็นทหารใหม่หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดครับ ก่อนมาเป็นทหารใหม่ผมได้ช่วยแม่ขับรถสิบล้อครับ ตอนตอนจับได้ใบแดงรู้สึกใจไม่ค่อยดีครับ ที่เพื่อนบอกว่าเป็นทหารแล้วจะโดนทำโทษอย่างนู้นอย่างนี้ครับ แต่พอได้มาอยู่แล้วมันก็ไม่เหมือนที่เพื่อนบอกครับ มันก็โดนแค่เรา ทำผิดครับแต่ เขาก็ ช่วยสอนวินัยช่วย ทำวินัยให้ดีกว่าอยู่ที่บ้านครับ ก็ได้ เป็นระเบียบมากขึ้นครับตอนกินข้าวก็ได้กินเป็นฉากครับ เราก็ ตื่นตีห้าทุกวันครับ เราครูฝึกได้ นำออกกำลังกายวิ่งทุกเช้าครับทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้ ความกระตือรือร้นมากกว่าเก่าครับ การฝึกก็ สนุกครับครูเขาสอนดีครับ เราขอ ขอบคุณผู้บังคับบัญชาทุกท่านครับที่ช่วยสั่งสอนและดูแลเอาใจใส่ผมครับ
จากคนไม่คอยฟังคนก็มาอยู่นี่ก็ ลดลงไปเชื่อฟังเยอะพูดจาเพราะขึ้นกว่าเก่าเยอะ จากคนไม่ค่อยพูดจาเพราะคนผงผางอ่ะ แต่มาอยู่นี่การพูดการจาของเขาน่ะลดลงถอยลงไปเยอะมากเลย ขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่คอยดูแลคอยอบรมนิสัยคอยช่วยสอนช่วยนี่ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเห็นแล้วก็ได้มาเยี่ยมนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้ามานะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะที่ได้เห็น มีความรู้สึกว่าเขามีระเบียบวินัย มีความอดทน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนอารมณ์เย็นขึ้นนะคะ ก็ เห็นรอยยิ้มเห็น เรื่องราวที่เล่าให้ฟังนะคะ ก็รู้สึกดีแล้วก็ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ไกลบ้านสามารถมาหาได้ตลอดทุกครั้งที่ว่าเปิดให้ฝึกค่ะ ก็คือมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
แล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับ หลังจากมาฝึกทหารใหม่
ค่ะหลังจากที่เขาได้รับการฝึกนะคะ ก็รู้สึกว่าเขา มีความตั้งใจนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วเขาก็ มีความรู้สึกว่าเขา กล้าคิดกล้าทำแล้วก็เป็นคนใจเย็นขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ครับ เราจะฝากให้ผู้บังคับบัญชาดูแลยังไงบ้างครับ
ค่ะ เรื่องฝากนะคะ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าที่ที่เห็นอยู่หลังจากที่ได้เปิดให้ทำการเยี่ยมญาตินะคะ ก็ไม่มีอะไรจะฝากมากมายนะคะ เพราะว่าเห็นเขาก็ มีรอยยิ้มมีความสุข มีเพื่อน มีสังคม แล้วก็มีเพื่อนฝูงที่ว่ามาพบปะกันนะคะ ก็รู้สึกประทับใจก็ไม่อยากไม่มีอะไรจะฝากมากค่ะ